บุญชื่นใจอุปสมบทเรียบร้อย ว่าที่คุณแม่ลูกสามลิเดียศรัณย์รัชต์เผยภาพสามีแมทธิวดีนปลงผมเข้าพิธีอุปสมบท เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ที่จังหวัดเชียงใหม่ของคนบันเทิงแห่ร่วมอนุโมทนาบุญและ FC แฟนคลับกันเยอะมากเลยล่ะค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของนักแสดงและพิธีกรแมทธิวดีนล่าสุด 29 สิงหาคม 2565 ได้ถือฤกษ์งามยามดีปลงผมเข้าพิธีอุปสมบทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยได้ฉายาทางธรรมว่า ชาตปญโญ ซึ่งหมายถึงผู้มีปัญญาเกิดแล้ว ได้ทำพิธีอุปสมบทที่วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีครอบครัวและเหล่าเพื่อนสนิทเดินทางร่วมบุญอุปสมบทในครั้งนี้ งานนี้ค่ะ คุณลิเดียศรัณย์รัชต์ค่ะ เผยภาพและคลิปบรรยากาศให้แฟนๆ ได้ชมผ่านทางอินสตาแกรมของคุณลิเดียศรัณย์รัชต์ค่ะ พร้อมกับแคปชั่นว่านี้ที่ชื่นใจของพวกเราทำเอาค่ะเพื่อนพ้องคนสนิทคนบันเทิงค่ะ และ FC แฟนคลับค่ะ ต่างเข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์กันเยอะมากเลยค่ะ แห่ร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างคับคั่งค่ะ